เอาละทุกอย่างพร้อมได้เวลาเข้าไปละฟ้าบอืม อ่าสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่กับช่องFlacoกับเกม เต็มหน้าเลยอะไรปิดก่อนเอาใหม่สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่กับช่อง Flacoกับเกม
そうせかすでない。
ALICE Fiction กันอีกแล้วนะครับ ฮ่าฮ่าครั้งที่แล้วนะครับผมว่าได้ทำการรีวิวเกมนี้ไปแล้วครับในช่วงรีวิวโหมดและวันนี้นะครับผมก็จะมาอีกครั้งในกับช่วงของกาชาโหมดนั่นเองครับผมฮ่าฮ่า
どうした？わしの教えが必要かな？
เรื่องในการเปิดกาชาโหมดครั้งนี้ผมเล็งเป้าหมายกับตัวละครหนึ่งไว้แล้วนะครับซึ่งตัวละครที่ทุกคนจะมาเปิดกันนั่นก็คือ ตัวละครของจินซีฮ่องเต้นั่นเองครับอ่าอยู่นี่นั่นหนึ่งนะครับอ่านี่ครับผมตัวละครของจินซีฮ่องเต้ที่ผมจะมาเปิดเพราะเห็นคนพูดกันว่าเป็นตัวละครที่แบบทำ debuff ได้ดีที่สุดน่าเอามาใช้มากเลยและยิ่งเล่นคู่กับตัว damage อย่างมูซาชิเนี่ยยิ่งเข้ากันเลยนะครับ นี่ครับของตัวละครของจินซีฮ่องเต้และ status ของเขาเป็นสายธาตุดินแล้วเป็น debuff และดูจาก skill นะครับเนี่ยครับนอกจากจะทำ damage ใส่ศัตรูแล้วนะครับยังสามารถลด debuff พลังโจมตีเวทของศัตรูได้อีกด้วย แล้วก็ skill อื่นๆอีกเรียกว่ามี debuff เยอะน่าเอามาใช้มากเลยนะครับผม แม้กระทั่งถ้าไม่ตายนะครับนอกจากทำ damage ใส่ศัตรูก็ยัง debuff ใส่ศัตรูได้อีกด้วยดังนั้นวันนี้ผมก็เลยจะมาเปิดกาชาหาตัวละครจินซีฮ่องเต้กันฮ่าฮ่าโดยผมอะมีเพชรงบอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน เพชรซึ่งหมายความว่าผมเปิด roll เนี่ยได้ถึง สิบสอง ครั้งเลยและแถมผมยังมีตั๋วฟรีมาได้อีกหนึ่งตั๋วกับเปิดกาชาฟรีรายวันด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเปิดกาชาหาจินซีผมก็ต้องเริ่มนี่ก่อนออเดอร์แบบตั๋วฟรีที่ผมได้มาก่อน อ่ามาแล้วครับดูซิจะได้ไหมถ้าตั๋วเดียวได้ก็หาเลย หรือเปล่านะ อ่าสีฟ้าอ้ายอย่างเกลือ สีฟ้าคือหนึ่งดาวครับ อ่าเปิดมาได้โรบินฮูดครับผม เอาละนั้นก็นอกจากตั๋วแล้วก็ไปนี่เลยครับกาชารายวันฟรีครับผม อ่ามันอยู่ไหนนะเอออ๋ออยู่ข้างล่างนี่อ่า โอเคมาเริ่มรายวันฟรีหน่อย มาหน่อยมาหน่อยไม่มาโอ้ย ไม่มีปัญหาเลยครับเพราะมันเป็นกาชาฟรีผมทำการโปรยเกลือไว้ก่อนเพื่อจะได้แบบว่าครั้งต่อไปแบบได้น้ำตาล จะได้แบบเอสเอสอาร์สามดาวเลย
ドラコとはこの私、ドレークのこと。
เอาละเรียบร้อยครับผมทั้งกาชาฟรีกับตัวฟรีงั้นก็ถึงเวลาช่วงสำคัญแล้วในการเปิดกาชาหาจิงซีฮ่องเต้คนนี้กันเลยนะครับ มาเริ่มเลยรอบที่หนึ่ง ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้จิงซีฮ่องเต้ครับแต่ว่าถ้าเปิดได้มูซาชิก็จะถือว่าดีมากเลยโอ้โหสีทองมาเลยแต่ไม่เป็นไรอาจจะมีเปลี่ยนก็ได้ ถ้าเกิดผมได้มูซาชิมาด้วยเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นกำไรด้วยครับในการอัพดาวเพิ่มด้วย มาครับสองทอง อ่าอันแรกไป แจ็คเดอะริปเปอร์ไป อ่าอันนี้ตัวละครนี้มีแล้วครับผมอ่าแต่ไม่เป็นไร อ่าไปอีก ไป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  เอาละมีไม่มีเปลี่ยนเลยหรือไงเนี่ยมาเปลี่ยนหน่อยเถอะ อ่าไม่มีเลยอันนี้สีทอง
ミケランジェロ
อ่าได้ตัวสองดาวใหม่ครับผมไมเคิลแองเจโลน่าจะเรียกอย่างนี้ถูกป่ะนะอืม
だよ。彫刻とか得意。よろしくね。
แต่ไม่เป็นไรครับนี่ยังแค่รอบแรกอยู่ยังถือว่าอดทนได้อยู่มาครับผมรอบที่สองรอบนี้แหละต้องได้แน่ๆรอบแรกไม่เป็นไรรอบต่อไปเนี่ยแหละมั่นใจสุดๆสีทองครับ โอ้ยสีทองอีกแล้วเนี่ยขอทองเยอะๆหน่อยละกัน หนึ่งทองสองทองสามทอง ต้องมีเปลี่ยนบ้างแล้วโว้ย อ่ะได้สาวตกปลาหวังนะครับผม นี่มีแล้วหนึ่งดาวรีบไปเลยแล้วกัน สองดาวตัวฮิวที่ดีที่สุดในอันดับสอง ไปเลยไปเลยไปเลย ครับสีทองอ้าโล่แทงดินที่ดีที่สุดครับสองดาวที่ดีอยู่เอามาใช้แทน ก็ยังดีครับไม่เป็นไร มารอบที่สามเนี่ยแหละ โอ้ยสีทองอีกแล้วไม่มีเป็นสีรุ้งเลย โอ้โหหนึ่งทองโอ้โหอย่างเกลือ โอ้ยมีเปลี่ยนไหมอ่ะมีเปลี่ยนมาแล้วมาแล้ว เอ้ยสีทองอยู่น่าเสียดาย โลแทงครับ อ่าไม่มีเปลี่ยนมาสุดท้ายโอ้โหตัวฮิวมาอีกแล้วครับเฮ้ย น่าเสียดาย เฮ้ยยังไม่ยอมแพ้ครับ ต้องเปิดหน้าตู้เนี่ยมาหน่อยเหอะจิงซีฮ่องเต้มารอบที่สี่ รอบที่สี่มาหน่อยเถินมาเถอะมาเถอะ โอ้ยสีทอง ไอ้ โอ้โหไม่เป็นมาเป็นลุงหน่อยหรอ โอ้โหหนึ่งทองอย่างเกลือเลย โอ้ย เจ็บกระดองใจเลยแบบนี้ไม่มีเปลี่ยนอะไรด้วย อ่าได้ตัวคอสองดาวครับผมวิเวียนครับผมโอ้ยแต่ว่าอยากได้สามดาวนะมาหน่อยเถิดโอ้ย
はじめまして、ビビアンよ。湖の乙女と言われ。
โอ้ย ไม่ยอมแพ้ครับผมไปกันต่อเลยครับผมรอบที่ห้ารอบนี้ โอ้โหสีทองอีกแล้วโอ้ยไม่มีมาเป็นสามดาวหน่อยเหรอ โอ้ย หนึ่งทองสองทองสามทองขอมีเปลี่ยนหน่อยเถิด ว้ามีแล้วไปไป ไปเร็วๆเลยเฮ้ย โอ้ โลแทงอ่ะมาแล้วมาแล้วมีเปลี่ยนเป็นลุงไหมโอ้ยยังไม่ใช่
ギリシアの英雄
อ่าได้ตัวละครใหม่ๆแล้วสองดาวโอ้
アキレウスだ。俊足と筋力で敵をぶっちぎ
ย อ่ะมาอีกคนนึงแต่ว่ามีแล้วนี่นะเออ โอ้ยห้ารอบแล้วเข้าสู่โซนเกลือเริ่มเค็มแล้วไปกันต่อเลยรอบที่หก มาหน่อยเถอะมาหน่อย โอ้โหสีทองอีกแล้วโอ้ยเริ่มเค็มแล้วนะเนี่ย หนึ่งทองสองทองสามทองเอ้ย ขอร้องเปลี่ยนเป็นลุงหน่อยเถอะ
私は王妃マリー・アントワネッ
ว่าได้ตัวใหม่มาครับได้ควีน อ่าไมเคิลเจโร่ไปไปไปไม่มีเปลี่ยนเลย โอ้ยเริ่มชนนัดเนี่ย เฮ้ยกดเร็วไปเลยละกันนี่ไปแบบทันทีรอบที่เจ็ดเลย จินซีฮ่องเต้หายไปไหนเนี่ยโอ้ย ตัวละครจินซีเนี่ยเอามาหน่อยสักคนหนึ่งก็ยังดีโอ้ย โอ้โหสองทองครับ โอ้ยอย่างเกลือเลย ไม่มีเปลี่ยนด้วย อ่าได้สองดาวใหม่ฟาโรครับผมแต่ว่าสองดาวนี้จะครบแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดได้เจอแต่สองดาวเนี่ย
ファラオクレオパトラ、マカリデますわ。私の。
โอ้โห อย่างเกลือเลยสองดาวจะครบแทนสามดาวไหมเนี่ยเนี่ย เฮ้ยจริงตีฮอนเต้ช่วยมาหน่อยเถิดไปกันเลยครับรอบที่แปด โอ้โหทองอีกแล้วโอ้ย เริ่มเค็มขึ้นเรื่อยๆแล้ว ไตเริ่มเค็มแล้วครับตอนนี้ หนึ่งทองสองทองสามทอง อ๋อเปลี่ยนหน่อยเถอะเปลี่ยนหน่อยไม่มีเอ้ย ไม่มีเปลี่ยนเลย โอ้ย โอ้โหสองดาวเริ่มครบคนแล้วครับเนี่ยตัวละครที่แบบได้ซ้ำกันเยอะมาแล้วเนี่ย โอ้ยจิตเซียงเต้นี่จะครบสิบรอบเนี่ยมาหน่อยเถอะไปกันเลยรอบที่เก้า มาทีเถอะมาเถิดมาเถิดฟ้า ฟ้าสีทองโอ้ยมาทำไมวันนี้สีทองอย่าเป็นสีลุง โอ้โหแล้วทองเดียวด้วยอ่ะโอ้ย เจ็บกระดองใจเลยแบบนี้ โอ้ยแล้วถามซ้ำอีกเฮ้ย โอ้โห จะสิบโลแล้วเนี่ยละครจิตซีหายไปไหนเนี่ยหรือว่าคนเปิดไปจนหมดแล้วเนี่ย มาครับผมรอบที่สิบรอบเนี้ยสุดตัดสินละ มาหน่อยเถอะมาหน่อย โอ้ยสีทอง โอ้สีทองขอทองเยอะๆหน่อยละกัน โอ้โหทองเดียวด้วยนี่ขนาดรอบที่สิบรอบตัดสินแล้วเนี่ยทำไมมันยังมาแบบนี้โอ้ย เฮ้ยมีเปลี่ยนละเปลี่ยนละเอาอีกเฮ้ยยังไม่ได้ เฮ้ย โอ้โห อ่ะตัวตัวสองดาวใหม่ในรอบที่สิบ <laughs> สองดาวอีกแล้วสองดาวจะครบคนแล้วนะเนี่ย โอ้โห เหลือสองรอบสุดท้ายแล้วเนี่ยทำไมมันไม่มาหน่อยเหรอเนี่ยจินซีฮ่องเต้มาหน่อยเถิด มาครับผมรอบที่สิบเอ็ดมาตัดสินสองรอบสุดท้ายเนี่ยแหละ ฟ้าสีทองโถย เอาเฮ้ยเฮ้ยมีเปลี่ยนมาแล้วสีลุงมาแล้วนี่ละมันต้องมาแล้ว ความหวังมาแล้วสีลุงมันมาแล้วเออ มาครับสีลุงมา วันนี้มีทองด้วยเฮ้ยน่าเสียดาย เอาล่ะมาดูกันเลยครับว่าผมจะได้จินซีฮ่องเต้ไหมมาเลยครับรอบที่สิบเอ็ดเนี่ยแหละ อ่าไกลละมาครับตัวต่อไปเนี่ยตัดสินละว่าเป็นใคร
今度は
เฮ้ยเอ้ยมันไม่ใช่
祭りに浮かれて足元をすくわれるあたり。
เสียวผู้หญิงมาอย่างนี้ไม่ใช่ละไม่ใช่จินซีละ โอ้ยแล้วได้ใครหลุดเลทแล้วเนี่ยแล้วนี่ใคร
アルキメデスと申します。
อาคินดิมิสโอ้โห
ええ、
ได้ตัวเขาครับอันนี้ถือว่าเป็นตัวละครดีครับแต่มันเป็นแบบเหมือนอยู่ในอันดับสองครับผม
数学者のアルキメデスですよ。
โอ้ยมาหลุดเลยอะไรตอนนี้แล้วสองดาวใหม่มาอีกโอ้โห
あたいの名はシャリゼ。タンは継承さ。
ว้ายหลุดเลทไม่ได้จินซีฮ่องเต้โคตรเสียดายเลยว้ายอาคินดิมิสเป็นสายท่าน้ำสาย attack ครับและโจมตีด้วยเวท ก็ถือว่าดีอยู่ครับผมเพราะว่าตัวของอาคิดิมิสเป็น tier อันดับสองครับผมซึ่งรองลงมาจากเออพวกจินซีฮ่องเต้พวกมูซาชิเนี่ยครับ โอ้ยแล้วจินซีฮ่องเต้หายไปไหนหรือว่าหมดคนไปแล้วเหรอเนี่ยฮะกาชามีหมดด้วยเหรอเนี่ยไม่มาเลย อ่ะในเมื่อมาถึงขนาดนี้แล้ว มาถึงขนาดนี้แล้วเราก็ต้องไปให้ถึงที่สุดเลยมาตัดสินกันเลยครับผมรอบสุดท้ายกาชารอบที่สิบสองเนี่ย มันต้องมาหน่อยเถิดมาเถิดมา ตีทอง มีเปลี่ยนแบบเหมือนครั้งที่แล้วไหม โอ้โหไม่มีอ้ายจบแล้ว มันจบแล้ว โอ้โหสองทองด้วย ต้องลุ้นแล้วไอ้สองทองนี่มีเปลี่ยนไหม อ้ายมาลุ้นกันเลยครับสองตัวสุดท้ายเนี่ยมันต้องมาหน่อยเถอะ มาเธอเปลี่ยนด้วยเถิด ไอ้ไม่ใช่สองตัวใหม่แล้วฮันดิบาเอ้ยแล้วอีกตัวนึงอ่ะโอ้ย
私がハンニバル・バルカだ。来光の名にかけて君の力になろう。
โอ้โหยังตัวละครที่มีอีกแล้วไม่มีเปลี่ยนเลยอ้ายเกลือโว้ย โอ้โหมันจบแล้วครับมันจบแล้วจินซีฮ่องเต้หายไปไหน <laughs> โอ้ยเกลือเลยจ้าแหลมหลุดเลทด้วย เป็นไงครับทุกคนกับการเปิดกาชาตอนนี้ผมก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับเกลือหมดจ้าแถมหลุดเลทอีกด้วยอ้าย โอ้โหไม่อยากเชื่อจะเกลือได้ขนาดนี้ขนาดสิบกว่าโลแล้วเนี่ยไม่ออกเลย แล้วแถมยังหลุดเรทอีกด้วยจนแบบผมอยากจะรีไอดีนี้มากเลยเนี่ยแต่ว่าเพราะว่าเนี่ยตู้เนี้ยมันจะหมดในวันพรุ่งนี้แล้วอ่ะจะทันไหมเนี่ย เฮ้ยจะรีดีไอดีไหมวันนี้ ดีหาตัวละครใหม่เลยเนี่ย เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างนี้ได้นะครับพร้อมกับมาอวดกาชากันเลยนะครับว่าเปิดได้จิ๋นซีฮ่องเต้กันหรือไม่นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบก็เหมือนเดิมครับอย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับความเกลือในครั้งนี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วย สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับไปคิดหนักก่อนว่าจะรีไอดีดีไหมนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ